เบญพัชระค่ะ ท่านมีปัญหาเรื่องนี้ไหม ผมหงอกละค่ะ เมื่อเข้าสู่วัยอายุช่วงหนึ่งเนี่ย เราจะรู้สึกว่าผมขาวของเราเนี่ยเริ่มมาเยือนพวกเราแล้วนะคะค่ะ ท่านทราบไหมตำรับตำราของสมุนไพรไทยเราเนี่ยใช้เปลือกของมะขามเทศนี่แหละค่ะ ในการเอามาย้อมผมทำให้ผมเนี่ยเป็นสีดำจากขาวกลายเป็นดำได้นะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็เอาเปลือกของมะขามเทศเนี่ยเฉาะออกมาให้มากหน่อยนะ เมื่อเฉาะออกมาแล้วเราก็ไปต้มกับน้ำละค่ะ ต้มกับน้ำพอท่วมเปลือกมะขามเทศนี่แหละค่ะ ต้มไปนานๆหน่อยเคี่ยวให้จนเหลือน้ำน้อยๆเลยล่ะค่ะ เมื่อต้มไปเนี่ยเราก็จะเห็นน้ำเนี่ยมันจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลย หลังจากนั้นเราก็จะต้องใส่เกลือลงไปสัก1ช้อนชานะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มให้ทั่วๆกันเลย ใส่ไป1ช้อนชาแล้วเคี่ยวต่ออีกสัก5-10 นาที ให้เรามองน้ำของมะขามเทศที่เราต้มเปลือกของมันตรงนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะ ต้องให้มากกว่านี้อีก หลังจากนั้นท่านก็ปล่อยให้เย็นละค่ะ เมื่อเย็นแล้วท่านก็มาลูบศีรษะเนี่ยนี่ดิฉันทำไว้แล้ว เมื่อเย็นแล้วเราก็มาลูบศีรษะของเราเลยล่ะค่ะทำต่อเนื่องหน่อยนะไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราสามารถเก็บเข้าตู้เย็นแล้วเราก็มาลูบทุกวันก็ได้ค่ะลูบไปที่ผมขาวๆของเราเนี่ยทำอย่างนี้ต่อเนื่อง ผมขาวๆของท่านเนี่ยจะกลับมาดำได้เลยล่ะค่ะ ด้วยสรรพคุณของสมุนไพรไทยเราเนี่ยเปลือกมะขามเทศนี่ล่ะค่ะค่ะ ข้อมูลดีๆอย่างนี้ถูกใจอย่างไรก็บอกต่อนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามดิฉัน เมื่อดิฉันมีข้อมูลดีๆอย่างนี้จะมาบอกให้พวกท่านรับทราบต่อไปละค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เบญพัชระค่ะ